จ้าเอ๋มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้มีใครมาเที่ยวหาน้องมดบ้าง นี่เลยค่ะครูตาน้องปรางตามมาด้วยน้องจอยติดๆเลยนะมาไกลมากเลยค่ะ
นะคะ
จากชุมพรเลยเมื่อมาถึงนะคะเราก็แจกเอี่ยมให้คนละตัวกันเลยมาถึงนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็ช่วยงานที่ร้านกันเลยค่ะและนี่นะคะ
ค่ะ
น้องปรางก็รับหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟไปเลยค่ะ เป็นเด็กเสิร์ฟที่หน้าตาดีมากๆ และน้องจอยนะคะ
และ
ก็ช่วยเสิร์ฟด้วยอีกสักพักหนึ่งนะคะ พี่บุ๋มก็มาเซอร์ไพรส์เอาเค้กมา
ค่ะ
happy birthday ย้อนหลังน้องมดนะคะ ขอบคุณมากๆน้องมดกับพี่บุ๋มนะคะ
มาก
ไม่ได้เจอกันมาเกือบสิบปีเลยค่ะ ตั้งแต่เรียนจบเลย
พี่บุ๋ม
เป็นรุ่นพี่ในมหาลัยค่ะแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันด้วยไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ
เรียน
สู้ชีวิตกันสุดๆเลย เจอกันทั้งทีนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องแชะแชะกันหน่อยสักพักนะคะ
อีก
ครอบครัวแม่เมย์น้องอาร์มนะคะ ก็มาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เอาลูกชุบมาฝากด้วยนะคะร้านนี้อร่อยมาก
เอ้า
เดี๋ยววันนี้นะคะน้องมดก็จะพาพี่ๆน้องๆนะคะ
มาก
มากินอาหารกันที่ครัวตะนาวศรีนี่เลยร้านอาหารที่ใหญ่แล้วก็อาหารอร่อยบรรยากาศดีมากเลยพี่ๆท่านไหนที่มาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ
เป็นค่ะ ค่ะ
ก็แวะกินอาหารที่ครัวตะนาวศรีกันได้เลยเมนูแนะนำเยอะแยะเลยนะคะ
มี
ตอนนี้ทุกคนก็หิวกันมากๆเลย อาหารลงโต๊ะปุ๊บนะคะ
เลย
ทุกคนก็คือลุยกันเลยค่ะอาหารจานใหญ่และพี่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าอร่อยมากๆสั่งมาเยอะเลยค่ะ
มาก
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ใครจะเป็นเจ้าครูตานะคะ
ภาพ
ก็บอกว่าเล่นเกมนี้กันเลยค่ะ ให้วางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ให้น้องๆในร้านนะคะ เลือกโทรศัพท์ได้เลยเลือกโทรศัพท์เครื่องไหนไปนะคะ
ถ้า
เจ้าของโทรศัพท์ก็คือต้องจ่ายมื้อนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าใครจะเป็นคนจ่ายมื้อนี้ของพวกเรานี่เลยค่ะได้เวลาเสี่ยงดวงกันแล้วจับเครื่องนี้เลยค่ะ
นี่ น้อง
เป็นของพี่บุ๋มว้าวมื้อนี้ของเรานะคะ ก็คือได้พี่บุ๋มเป็นคนเลี้ยงเลยค่ะ พี่บุ๋มนะคะ
ค่ะ
เป็น organize ค่ะจัดงานแต่งงานบวชนะคะ ที่ใหญ่มากๆในกาญจนบุรีเลยค่ะ ตอนนี้กินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มาต่อด้วยของหวานเลยค่ะ ขอบคุณพี่โอครัวตะนาวศรีมากๆเลยนะคะอาหารอร่อยไม่พอนะคะ
ค่ะ
แถมยังจัดเตรียมของหวานให้พวกเราอีกค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งอิ่มแล้วก็ทั้งสนุกแล้วก็มีความสุขขอให้เจ้าภาพในมื้อนี้นะคะ
สุข
จงเจริญเลยค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะยังค่ะยังไม่หมดนะคะ
นะคะ
ก่อนจะกลับนะคะ พี่โอครัวตะนาวศรีนะคะ ก็ให้ของฝากไปเป็นส้มแมนดารินนะคะ
ด้วย
อร่อยมากๆแวะมาทานข้าวที่ครัวตะนาวศรีกันได้เลยนะคะน้องมดมาบ่อยเลยค่ะ
มาก
เพราะอาหารมาทีไรนะคะห่อกลับตลอดเลยค่ะ
อร่อย
วันนี้ก็ห่อกลับไปกินกันด้วยนะคะ